ในเว็บครูไม่ได้พูดว่าครูจะให้ดู
แก้ว
โอ้ย
เจีย
อ่ะ
เจีย
เมาส์ไม่เห็นสายชาร์จก็ไม่เห็นบอกสายชาร์จเห็นไหม บิ๊กไปดูสายชาร์จมีไหมสายชาร์จสายไฟแถวนั้นมีไหม
ว่าเจียนี่แก้ว
ไปน้ำไผ่นี่ไปน้ำไผ่
เรียนมาแล้ว
สีดำ
เปิดไฟครับไฟถอด
สายชาร์จ
โดยเห็น
สายชาร์จ
ที่ดาวคน
เป็นอะไร
เป็นดาว
นี่ไปสอนม.3 หรอ
ดาว
อ่ะ
ดาว
ครูจะ เราเรียนกันสองคาบใช่ไหมคะ มาพร้อมๆกัน ตอนนี้เราถึงหัวข้อไหน เราถึงหัวข้อไหนคะ
แก้ว แก้ว เจีย
จักเป็นทางเป็นบอละ
จากเนี่ย
ครับ มันครูจะถามแล้วน้องเก็ตเสื้อเหลืองแดงหนูไม่มีใช่ไหม
นี่
ทำไมไม่ได้ใส่วันนี้
วันจันทร์
ฮะ
นี่ก็ลงวันจันทร์
<laughs> แล้วเต้ล่ะเต้ไม่มีเหรอ
ทำที่ซื้อใหม่อยู่เลย
เออไปซื้อใหม่เด้อมาเก็บเงินไปซื้อใหม่เด้อวันนั้นก็ได้เงินต้อง 2,000ด้วยไม่ใช่เหรอ เต้วาง
ประยุทธ์ ประยุทธ์
ประยุทธ์หนังเป๋มานั่น
นี่เอา ให้เบิ่งรูปดิวครับ
ไปดูเองครับ อ่ะอยู่ในเว็บ จงเขียนผลคูณแบบฝึกหัด 3.2 กอไก่ค่ะขึ้นเลย ฟังแล้วขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย ข้อแรกตอบอะไรตอบมาเลยตอบมาตอบมา3กำลังเท่าไหร่13โอ้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลยคะ ถ้าคูณกันเลขชี้กำลังเท่ากันฐานเท่ากันอย่างเงี้ยเราเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ
แย่แล้วมึงอ่ะ
บวกกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่ามัวแต่ทำนู่นทำนี่เอาหนังสือขึ้นมา หน้า130 137หน้า137
รถบริ
อะไรนะคะ ตัวสีคะ ครั้งที่แล้วครูให้เขียนใส่หนังสือใช่ไหมล่าสุดเขียนใส่ตารางใช่ไหมแล้วก็จบไปใช่ไหมคะวันนั้น แล้วก็มาขึ้นแบบฝึกหัดใหม่เลยค่ะ การที่ นักเรียนอ่ะครูอธิบายนิดหน่อยนะคะอธิบายนิดหน่อยนักเรียนมาดูซิว่าถ้า a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n นะคะ เราจะได้ว่านักเรียนนะคะ นักเรียนคะนักเรียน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  หันหน้าเนี่ยกระดานขึ้นหน่อยน้อยนึง หันหน้ามาทุกคนค่ะ ทุกคนที่กำลังก้มอยู่หันหน้าขึ้นค่ะ อธิบายแค่2 นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้า a กำลัง m คูณ a กำลัง n นะคะคุณครูถามว่าอะไรที่เหมือนกันคะ A เหมือนกันก็คือฐานนะคะมันคือเขาเรียกว่าฐานนะคะ A เหมือนกันถ้าฐานเท่ากัน อันนี้เรียกกำลังนะ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n มันจะเท่ากับ a กำลัง m บวกกับ n a นี่เหมือนเดิมส่วนข้างบนทำอะไรกันบวกกันถ้าคูณกันนะเครื่องหมายย้ำว่าต้องเป็นคูณนะคะและถ้าหาร a กำลัง m หาร a กำลัง n หารนะ จะเท่ากับ a กำลัง m ทำอะไรกับ n
บวก n
ถ้าคูณอ่ะบวกกันถ้าหารต้องทำอะไร ถ้าเลขกำลังคูณกันอ่ะบวกกันถ้าหารทำไงคะลบกัน โอเคนะต่อมามาดูอันนี้คุณครูแค่พูดเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนอยู่เอาแค่คูณก่อนก็พอเอาคูณก่อนก็พออ่ะข้อต่อไป ใช่ค่ะเท่ากับเลยค่ะเขียนจุดแล้วก็เท่ากับเลยค่ะแล้วก็เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดแล้วก็ตกเขียนข้อต่อไป เอาให้มันสวยงามนะนักเรียนอย่าเขียนแบบว่าแออัดยัดเยียดนะนักเรียน
ว่าจุงแดงครับใน
ไปไม่เจออะไรสักอย่างหรอกไปมานั่งที่มานั่งเรียน
ผมอยู่ครับจังจัง
ไปเตะไปเอา
เราบิ๊กนะ
เมาส์ดำบนไปลองดูบนโต๊ะกับ สายชาร์จโน้ตบุ๊กมันจะเป็นหัวที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอ่ะ พูดแล้วคูณครั้งเดียวพอ
นะ
สายชาร์จโน้ตบุ๊กกับเมาส์สีดำไม่อยู่ห้องสมุดไม่ก็โต๊ะครู เอาหนังสือขึ้นมาบิ๊ก ปอนไปพอเห็นยังเลยบอก เมื่อเช้าคุณยังเห็นเมาส์ครูอยู่เลยไม่เห็นเมาส์เลยเหรอ
สองครับผม
ปกติครับปกติครับ
ฮะ ยังก่อนนะ ไปถามก็พอให้ยัง
สอบนะเพราะว่านะ
บอกอ๋อหายังหายัง
ไปเห็นโลกผมนึกว่าโตเลย
ข้อต่อไปข้อ2ค่ะ8คูณกับ8กำลัง9 8ตัวเดียวมันคือ8ยกกำลังด้วยอะไรอยู่นักเรียน ถ้า8ตัวเดียวมันคือ8กำลัง1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว8กำลัง1คูณกับ8กำลัง9เอาเลข1กับเลข9ไปทำอะไรกัน บวกกันก็เป็น8ยกกำลัง1บวก9เป็น8กำลังเท่าไหร่คะ8กำลัง10นั่นเอง งงไหมแก้ม แก้มบอกว่าคุณครูคะหนูยังเปิดไม่ถึงหน้านั้นเลยค่ะหน้า134ค่ะแก้มขา
คือหน้าว่า
อะไรนะคะ ปากกาหนูเสีย ใครขโมยปากกาแก้มไป
การเสียเราสองโม
อะไรนะคะ ไปซื้อที่สหกรณ์ได้นะคะแต่มันไม่ใช่เวลานี้แล้วก็หนูก็ไม่มีเงินเลยใช่ไหมคะหมดแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็ยืมเพื่อน ปากกาหนูหรือเปล่าดิปากกาเนี่ยหนูหรือเปล่า ไม่รู้ของใครนี่บ้างอยู่บนโต๊ะหนู
ปากกาลงเก็บมาใหม่เรา
เหรอ
สายทิ้ง
เอามาเอาไปใช้ก่อนที่ละแก้มเนี่ย เขาเรียกว่าเนี่ยอะไร อย่าท่าใหญ่มาเอาท่าใหญ่
มองได้อยู่ครับผู้ชายมัน
<laughs>
ผมเป็นนะครับเอาเฮีย
เมา อะไรนะ อันนี้เจอที่ไหน
โต๊ะครับ
โต๊ะที่ไหน
โต๊ะของ
อ๋อแสดงว่าครูพูดผิดอยู่โต๊ะครูแล้วสายชาร์จล่ะ
เรียน
ไปคือโอ้โห
โอ้โหครับ ผู้บริโภคที่จำกัดมองมัน
เหรอ
ครับ
ห้องสมุดไม่มีเหรอ
บ่จักบ่ได้บ่เป็น
ห้องสมุดน่าจะมีสายชาร์จนะสายชาร์จ
มีมองไหมที่จำกัด
อยู่ใต้ทีวี
ทีวี
เท่ากับลบ7
ผมเตะไว้ตีผม
กำลัง
อันนี้ก็ไปโต๊ะครูบอกว่าให้พวกนั้นไปห้องสมุดแล้วนี่ไปโต๊ะแสดงครูไปโต๊ะ
เอาบอกว่า
มันลื่นคู่ขา
มันต้องมีตัวผู้หัว
ลื่นห่วง
โมเลยมันซื้อกันไปกับมันซื้อกับ
เออบอกว่าจะม้วนนอกไป
มัน
ครูบอกว่าห้องสมุดครูพูดครูผิดเองอันนี้ครูผิดเอง
โมเลยมันบ่ออกมันซื้อมันบ่ออก
เด่นไม่ว่าเพื่อนเบิ้งอ่ะต่อไป7กำลัง3ค่ะ คูณกันกับลบ7กำลังทั้งหมดกำลัง8นักเรียน
ลบ เท่ากับลบ7
ฮาร์ดเลข8เลขคู่หรือเลขคี่
กี่ครับ
นะเลข8เลขคู่หรือเลขคี่
โอ้
เลขคู่เพราะฉะนั้น ลบคูณกันคู่ตัวก็จะออกมาเป็นอะไรคะลบลบเป็น บวกเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น7กำลังเท่าไหร่คะ
โอ้ตอนนี้จ้าของ
7กำลัง 11
7กำลัง 8นะคะ7กำลัง8พอ7กำลัง3คูณ7กำลัง8เครื่องหมายลบมันหายไปไงเพราะลบลบเป็นบวกใช่ไหมฐานเท่ากันหรือยัง ฐานเท่ากันแล้วตอนแรกมันไม่เท่านะคะ1เป็นลบ7
เข้าแล้ว
1เป็น7มันไม่ได้นะคะ ไม่มีเหรอ
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน
เพราะฉะนั้นก็เป็น7กำลังเท่าไหร่7 กำลัง 8บวก3เท่าไหร่คะ
พี่ยิ้มหามันเพื่อน
12 11
8บวก3 เป็น11นะคะเป็น7กำลัง11ข้อ4
เข้าใช้หนูครับ
อ่ะผมเป็นมสองได้
เดี๋ยวครูไปดูเลยสิว่าครูเอาไว้ไหนครูมาจากบ้านหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมเอาหัวหนูครับ
เราบ้านเหรอเราที่บ้านเหรอ
ครับ
อ่ะคุณครูถามว่าข้อ4ฐานเท่ากันหรือยังคะ
เข้าแล้วครับ
ข้าวไปครับ
เท่ากันแล้วเป็นลบ2ทั้ง2อันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลย
ใช่ บวก
บวกกันเลยมันคูณกันอยู่นะคะ6บวก7เท่าไหร่
13
เขียนเลยเป็นลบ2ทั้งหมดกำลังเท่าไหร่คะ
กำลัง13
ลบ2ทั้งหมดกำลัง13ฝนตกแล้วนะพี่แล้ว
มันปัญญาอ่อนครับ
อะไรก่อเป็นอะไรก่อ
โอ้มันตัวดาวจะเสียเป็นตัวนั้น
-2
ฮะ ฟองหลวงพ่อ
โอ้ซัวเอ้ยกินอะไรตัวดาวเลย
ตัวดาว
เคยกินอยู่ เคยกินมาเลยตัวดาวอยู่
ยังไม่เป็นไร
เป็นหลังหาเลยโคตรถึงกินมัน
ไม่ตัวดาวอ่ะ
ฮะเยี่ยม
ยังไม่อยู่ดาว
มาเลย ตัวดาว
ไม่ได้ตัวดาว
ไม่มันเป็น
มันกลมมันกลมอ่ะมันก็ไม่ได้ไปไอ้ของจาน
มันแพง
กินอะไรอย่างห่างใกล้กินอะไรอย่างห่างเลยแล้วเห็นน้ำมันเลย
กูเด็กกินมา
มันแพงมันแพง
กินน้ำไหวกัน
กิน
ซื้อ
แต่ว่ามีชื่อได้ โอ้ยปากกา
เป็นอะไร
เดียวเรื่องฮะ
เรื่องเป็นอะไร
มันต้องเฮ็ดดอก เออมันคุมนี้
เป็นผู้หลงเก่งเลย
เลขหนึ่งเป็นเลข
กาชิง
เลขหนึ่งนี่เป็นเลข
เลขที่
เดบาเกตเลขสาม
เออหรือ เลขคู่เลขที่แต่ก้อนหนึ่งไม่เรื่องมาตั้ง
หนึ่งมันเลยบอก
เลือกคนในนี้บอกเอา
สองเป็นสี่เป็น
เลือกเอา
มึงตัวซื้ออะไรดิตัวซื้ออะไรบอก32โอ้กินเร็วอ่ะ
ตัวต้องซื้อตัวต้องซื้อ
เรียนเปล่าเดี๋ยวกูอามมึงบอกกูนะงงตึ๊บ
งง เสียงมอดีกี่มอเสียงมอดี
เอ้ย
งง
กลับไป กูขอคะแนน
เอาเลย
ก็ มันเป็นจังหวะเป็นบาง
บางเสาเออบางว่าน
เป็นว่ามันยังไม่
ได้งานเสา
ว่ามันโตบ้างอยู่ดีเนาะต้องโตบ้าง
ก็เลย
มึงหอกบอกมึงหอกบอก
บอกมันเหนื่อยมันยัง
ว่าไอ้เด็กมา
เออ
กูจะแบบกินอ่ะมันบอก
บอกมันเหนื่อย นะรู้จะกินหนัก เหนื่อย
ยังมันยัง
มันเป็นวัดลงคอ
มึงนี่แก้ว เอาตามเนี่ยมึงว่าอยากได้ไหน
การเล็กสี่ทางสาม
บอกเพื่อเขากู
เมื่อยนี่ไปซื้อ เอา
ไปคุยกูเหมือนเลย
เห็นบอก
เออ ให้กูแปลกละ
บ้าน
ไม่บอกว่า ฟังตอนนี้มันดีกว่า
เอาใจของเหมือนว่า
กูเอาไว้ไหนเนาะไว้อนุญาตอนุญาตบอกไม่อนุญาต
ไม่เห็นนะคะต่อไป ถามถึงข้อไหนแล้ว อันนี้ลบ2กำลัง13นะคะทั้งหมดกำลัง13ตัวนี้ ข้อ5ได้เท่าไหร่ตอบมาเลย
0
0.2กำลังเท่าไหร่คะ
5 8
กำลัง8นะคะข้อ6ล่ะ
2กำลัง7
1.2กำลัง7
0.01กำลัง5
01กำลังทั้งหมดกำลัง5
ว่าไอ้หมูในไปนะไปถึงว่ากันว่าหาหมู
อะไรนะคะ
เย็นอยู่ ไปว่า
เอาไม่เอาไปนะไป เอา
ยังมัน คือมัน
เอา
เออ
ไปให้กูโอนเพื่อนเอา
กำลังจะฟ้องอะไรคุณไม่เข้าใจ ดินทำไมนายดินไม่เอาหนังสือขึ้นมา
อ๋อ 1 2 กับ 0.5
ถ้าไม่เอาหนังสือขึ้นมาแล้วก็สมุดก็ไม่ขึ้นมาแล้วก็จะชวนเพื่อนคุยเรื่องกิตติบัตรอะไรก็ไม่รู้ คุณครูถามว่า1/2ถ้าทำเป็นทศนิยมได้เป็นอะไรคะ1/2ทำเป็นทศนิยมได้เป็นอะไร
0.5
0.5 มันเท่ากันไหมทีนี้
เท่า
เท่ากันนะนี่เพราะฉะนั้นเอามาเลย 0.5 เลยก็ได้
0.5
0.5 ทำกำลังเท่าไหร่คะ
6
กำลัง6ตอบเลย1/2ก็คือ 0.5 นั่นแหละนะคะ
ใครมาขอหัวด้วยเนี่ย
บักเลขแน่
เช็คชื่อหน่อยคุณจะถ่ายรูปเช็คชื่อ
มาครับ
มาครับ
ใจเย็น
เอาอันนี้ก็พูดซื่อครับตัวนี้
นักเรียนนั่งหันหน้ามาถ่ายรูปเช็คชื่อ
สวัสดีค่ะ
ดำจังเลย
ก็ดำครับ
มืดมืด
คนดำอยู่แล้วครับคุณครู
กล้องคู่มันดำก็เลยดำคู่อ่ะ
ก็เป็นคนดำอยู่แหละกูครับ
ไอพีเอฟเป็น
เป็นคนดำ แล้วกินเนาะเกตเป็นคนดำเลยแล้วกินเนาะ
ควร นะ
โอเค
ก็หลังนะ
โอ้ยสี ห้องแบบมืด
ฟิลเตอร์ที่เรา
เปิดไฟ
ไปตีกัน
เปิดไฟ
ตึกสีไม่อ้าครับตึกสีไม่อ้าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดก็ดี ต่อไป
ดำ
เออ
ค่ะ
มันดำของมันขาว
คนดำเลยแหละกูครับแหม
ไว้ท้ายกดช่วยไว้มา
อะไรนะ ต่อไปค่ะข้อ
คูณเอา
9อะไรคูณกันได้343นะ7กำลังเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดกำลัง20ยังรอเหล็กไม่สวยนะ
7 กำลัง 7กำลัง 3 ได้343เห็นไหมได้สวยไหม
แกมันติดเลยบอก ไป ไปไปฟังไปฟัง
ท่องได้ไหม7 7เท่าไหร่นะ
บอกแม่
49 7 7 49 7 2 7 7เท่าไหร่7 2เท่าไหร่7 7 7เท่าไหร่49 49คูณ7ได้343นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น7กำลัง3คูณกันกับอะไร49ทำให้เป็น7 7กำลัง2นะเพราะฉะนั้นข้อนี้คือเท่าไหร่คะ
เจ็ดกำลังห้า
ค่ะครูป๊อปเหรอครูไม่เห็นเลย
กำลังไหม
ไม่นะ
เจ็ดเจ็ด
เออรู้ครับ
ตอนนี้729หนูว่าอะไรคูณกันได้729เอ่ย คุยพาถอดเครื่องคิดเลขใช้เครื่องคิดเลขถอดรูทนะคะ7แล้วนะคะ729ถอดรูทเราจะใส่ตัวนี้นักเรียนมองเห็นไหม
เห็นครับ
ข้างหลังอาจจะมองไม่เห็นนะ รูทได้เท่าไหร่
27
ได้27เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ Data Setting อยู่ตรงไหน Setting จะทำตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นหน่อยนึงไม่ได้เหรอนี่
รีพอร์ต
มันมีหลายอย่างเนาะในนี้เนาะมี timer ด้วยมี time เวลานักเรียนดู
มันมีโหมด
บ่มี
แปลงเวลาเป็นนาทีเป็นชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถอด root ของ729ได้27นักเรียนแต่ว่าตรงนี้เป็นเลขเครื่องหมายอะไรนี่
ลบ
เครื่องหมายลบมันเป็นลบ27อันดูเลอร์ลบ27คูณกับ27กำลังสองครูถามว่าเครื่องหมายเหมือนกันไหมคะตัวฐานเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันอันนึงติดลบอันนึงไม่ติดลบมันไม่เหมือนกันนะคะเราต้องทำให้เหมือนกันก่อนแล้วค่อยเอามารวมกันได้เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ถ้ายกกำลังสองลบลบเป็นอะไรนะ
บวก
บวกเพราะฉะนั้นเป็นบวกอยู่แล้วเนาะตรงนี้ลบลบเป็นบวกใส่ลบให้มันไปเลยค่ะเป็นลบ27ทั้งหมดกำลังสอง ตอนนี้ฐานเหมือนกันหรือยัง
มาแล้ว
เหมือนแล้วก็คือลบ27ก็เป็นลบ27กำลังเท่าไหร่คะ
สาม
ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองข้อนี้ก็ตอบลบ27ทั้งหมดกำลังสามค่ะ
มันว่าผมขอหนึ่งในไหน
ว้าย ปิดปากก็เอ้ยไม่ใช่ปิดปากว่าจันจ้างก็ปิดปากหน่อย
มาเอ็ดมาได้เด้ง
เป็นวัดค่ะ
ณัฐวุฒิศรีสอนรอบที่สองแล้ว
100
ไม่ใช่อะไรนะก็เป็นการบันทึกพฤติกรรมเป็นในตัวนี่คุณครูอัดคลิปอยู่นะนี่ครูอัดคลิปให้ลงเสียงนะรู้ตัวไหมคะนี่
บอกอ่ะ
รู้ตัวไหมคะว่าหนูกำลังโดนละเมิดโดนอัดคลิปอยู่ตอนนี้
อ๋อคะแนนที่ไม่เป็นรูปใหม่อ่ะ
ครูกำลัง
นี่รูปใหม่นะคะ
ละเมิดสิทธินักเรียน
เสียงหนูเข้าหมดเลยนะคะ
รู้สึกที่เป็นรูปใหม่แน่น่ะ
นักเรียนเคยดู YouTube คุณครูไหมคะ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่เคยดู YouTube คุณครูใช่ไหมคะ
ไม่เหลือครับ
ถ้ามียังถูกค่ะ
YouTube ครูชื่อปรนันท์
ปอ นัน ที่กู
ว่า
ภาค
หนูลอง search คำว่าโรงเรียนบ้านนาแวงดูก็ได้ค่ะ
ไปกินยาหน่อย
ครูพ่ออยากกินยานอนรับครับ
อ้าวโลมากแล้ว
นี่คนละ
ครับ ครับอยากกินยานอนรับครับ
อันนี้คือคณิตศาสตร์ในห้องเรียนค่ะอันนี้คือเนื้อหาที่หนูต้องนี่ที่เราเคยสอนกันไปม.1 อยู่ไหนม.1 ไม่ค่อยมีเลยม.1 อยู่นี่ล่าสุดภาพที่1เลขกำลัง
เราไม่เคยได้มาเรียนแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ๆชั้นอื่นเขา
หมดแล้ว ครูเคยพาดูแล้วไม่ใช่เหรอ
เรียนกันหมดแล้วนะ
อันนี้แหละค่ะครูให้หนูดูแล้วนะเนี่ยเราไม่เคยได้มาเรียนแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ๆชั้นอื่นเขาเรียนกันหมดแล้วนะ
อะไรนะ
อันนี้แหละค่ะครูให้หนูดูแล้วนะเนี่ยใครไม่เรียนนะคะจำไว้ครูจะหักคะแนน หน้า แล้วแบบนี้ครูก็สอนอยู่นี่นักเรียนก็ถ้านักเรียนมาเรียนซ้ำนักเรียนก็มาเรียนได้ นี่เห็นไหมคนดูตั้ง10 คนหนูใครมาดูวะ <laughs>
คนติดตามกัน
นั่นแหละ ครูก็จะเป็นอันนี้ให้แต่ว่าตอนนี้แบตครูจะหมดแล้วนะคะ
เย้
แล้วสายชาร์จครูก็ไม่ได้เอามานะคะ
เย้
อ่ะ
ก็ลืมใส่ชาร์จมา
เดี๋ยว ใช่มันจะใช้ได้อยู่ประมาณอีกกี่นาทีเนี่ยอีกประมาณ11 นาที
เดี๋ยวผมกลับมาแล้ว
ไปก่อนเด้อปิดคอมดีกว่า
ไม่ยิงไม่ใส่หัวพวกเขาเขียนเอา